แจ็คแฟนฉันเปิดก้นก็ยอมโดนด่าก็ช่างมัน ขายบ้านแล้ว ขนของแม่ขายช่วยหน่อย ลั่นโดนด่าช่างมัน แจ็คยอมทำทุกอย่าง หลังประกาศขายบ้านก่อนหน้านั้นแจ็คแฟนฉันเพิ่งไลฟ์สดขนของในบ้านมาขาย ทุกอย่างจริงๆ นอกจากเสื้อผ้ารองเท้าแล้ว ของเล่นตุ๊กตาต่างๆ นานา ของสะสมมากมาย รวมทั้งแบรนด์บริกของรักด้วย พร้อมบอกให้ช่วยกันหน่อยช่วงโควิด ซึ่งในขณะที่ไลฟ์สดขายของอยู่นั้นก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาขอให้โชว์ตูดหน่อย เลี้ยงลูกเหนื่อยยากหัวเราะ แจ็คก็จัดให้เดินไปถอดกางเกงโชว์ตูดให้ตามคำขอด้วย พร้อมทั้งบอกถ้าไม่ซื้อนะ กูโดนด่าช่างมัน เขาเครียดเรื่องลูกอยู่ คุณกันกันตถาวร พร้อมถามว่าเสื้อที่ใส่อยู่ขายไหม แจ็คบอกขายหมด นอกจากนั้นถึงขั้นถอดกางเกงให้ เหมือนในรูปเสื้อยืดที่ขายสร้างสีสันให้ลูกค้าแฟนคลับไปอีก ซึ่งหลังจากนั้นหนุ่มแจ็คก็ถึงขั้นเอาวิกผมของแม่มาขายด้วย พร้อมทั้งบอกว่าขายวิกผมช่วยซื้อของแม่ผมหน่อย 150 บาท พร้อมทั้งยังมีเสื้อผ้าแม่ฝากมาขายตัวละ 200 ช่วย CF แม่ผมหน่อย นอกจากนั้นยังมีแว่นตาของแม่ บอกว่าได้บุญช่วยซื้อของแม่ผมหน่อย อันนี้แอดก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณแจ็คแฟนฉันของเรานะคะ คือปกติเขาก็งานเยอะล้นมือเนาะ แต่ว่าทำไมต้องไลฟ์สดขายของแบบของรักของหวงของเขาอะค่ะ มีช่วงนึงเคยดูรายการอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เขามีรายการที่เขาไปถ่ายในห้องของคุณแจ็คแฟนฉันนะคะ เขาจะมีของสะสมที่รักมากก็คือตัวแบรนด์บิกเนี่ย คือมันหายากมากค่ะตัวนี้ถ้าเกิดคนที่สะสมอย่างนิกกี้ณฉัตรเอยหรือว่ามาริโอรู้สึกว่ามาริโอก็สะสมเหมือนกันในตัวแบรนด์บิด คือคนปกติที่เขารักอะไรแบบนี้เขาจะไม่ค่อยปล่อยของพวกนี้ แต่ว่าอันนี้คุณแจ็คแฟนฉันเขาเอาออกมาขาย ปล่อยแบบง่ายดายอะไรแบบนี้เขาไม่เสียดายเลยเหรอที่เขาสะสมมา อันนี้ก็แปลกๆเหมือนกันคงต้องรอดูต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณแจ็คแฟนฉันค่ะ หรือว่าเขาจะซื้อบ้านใหม่จริงๆ เขาก็เลยต้องระดมทุน everything จริงกับเบลคือเอาออกมาขายให้หมด แล้วก็ซื้อของใหม่ชิ้นโตๆงามๆหรูๆเลย อันนี้ก็ไม่รู้ต้องรออีกสักพักเนาะ น่าจะรู้